สวัสดีครับ พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆ ในหัวข้อของ น้อมนำคำสอน หัวใจตื่นรู้ จากหลวงปู่ติชนัทฮันห์ เรามารับฟังเลยนะครับ ที่สามารถเลือกนำไปปรับใช้กับชีวิตของเรา ให้มีความสุขและเบิกบานกันครับ ปัจจุบันขณะ คำสอนเรื่องสติและการดำรงอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริง เป็นคำสอนที่หลวงปู่ติชนัทฮันห์ย้ำเตือนเสมอ ท่านแสดงให้เห็นว่าในการดำรงชีวิตอย่างมีสติ เราจะค้นพบแก่นแท้แห่งความไม่เที่ยง และไร้ตัวตน ธรรมชาติอันแท้จริงแห่งการเป็นดังกันและกัน และเราจะมีทัศนะอันถูกต้องและลึกซึ้ง ในขณะเดียวกัน การมีสติอยู่ในปัจจุบันนี้เอง จะทำให้เราพ้นความทุกข์ได้ เพราะเหตุว่าเราจะไม่อะไรถึงอดีต หรือคิดฝันไปในอนาคต หลวงปู่ติชนัทฮันห์ได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่มันก็ยังประกอบด้วยสิ่งอัศจรรย์มากมาย หากเธอปรารถนาที่จะสัมผัสกับความอัศจรรย์แห่งชีวิต จงกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ จงฝึกการหายใจอย่างมีสติรู้สึกตัว แล้วเธอจะพบกับตัวเองในปัจจุบัน แต่ถ้าหากเธอไม่ได้อยู่ณปัจจุบัน ชีวิตนี้จะแท้จริงและเป็นจริงได้หรือ ถ้าเธอถูกทำให้ไขว้เขวว้าวุ่น ชีวิตอันแท้จริงก็ไม่อาจเป็นไปได้ ปัจจุบันอันแท้จริงของเธอนั่นเอง ที่จะทำให้ชีวิตเป็นไปได้จริง และมันไม่อาจซื้อหามาได้ มันจะได้มาด้วยการฝึกปฏิบัติเท่านั้น ด้วยการฝึกการเดินด้วยสติ การหายใจด้วยสติ การนั่งด้วยสติ การฝึกสติก็คือการฝึกการดำรงอยู่ในปัจจุบัน การแปรเปลี่ยน ในการเผชิญกับความทุกข์ สิ่งที่หลวงปู่ติชนัทฮันห์ได้สอนไว้ก็คือ การไม่วิ่งหนีความทุกข์ แต่เป็นการเปิดรับเผชิญหน้าและสวมกอดมันไว้ หลวงปู่ติชนัทฮันห์ได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตนั้นคือการต่อเนื่องแห่งความแปรเปลี่ยน มันก็เหมือนดังการทำสวน เธอไม่อาจคาดหวังได้ว่า สวนของเธอจะให้ผลเป็นดอกไม้ต่างๆเท่านั้น แต่สวนของเธอยังสร้างขยะออกมาด้วย นั่นแหละ คือความหมายของชีวิต ผู้ที่ยังเป็นทุกข์ทั้งหลายนั้น ไม่ได้ร่วงรู้ถึงศิลปะแห่งการแปรเปลี่ยน นั่นคือเหตุที่เขายังคงเป็นทุกข์ เพราะว่ามีขยะในพวกเขา ที่เขาไม่รู้ว่าจะแปรเปลี่ยนมันอย่างไร แต่สำหรับเธอ เธอรู้ถึงศิลปะแห่งการแปรเปลี่ยน นั่นคือเหตุผลที่เธอสามารถโอบกอดได้แม้แต่ความทุกข์ของเธอ และเธอยังสามารถแปรเปลี่ยนมันด้วย เธอจะไม่ถอยกลับไปสู่สภาวะแห่งการถูกทำให้พ่ายแพ้ มันเหมือนกับการใช้จาน แน่นอนทุกๆวัน เธอต้องใช้จาน เธอต้องรับประทานอาหาร และดังนั้นเอง เธอก็ก่อให้เกิดจานที่สกปรก แต่สำหรับพวกเราแล้ว การทำให้จานสะอาดนั้นแสนง่ายดาย เรามีน้ำยาล้างจาน เรามีน้ำ เรามีสบู่ เรามีเวลา เรารู้วิธีหายใจเข้า หายใจออก รู้วิธีร้องเพลงในขณะล้างจาน ดังนั้น การล้างจานก็ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป มันสามารถเป็นความเบิกบานอย่างแท้จริงได้ ดังนั้น เธอจะไม่สิ้นหวังอีกต่อไป ปาฏิหาริย์ ในขณะที่คนเราส่วนใหญ่ มักคิดไปถึงอำนาจปาฏิหาริย์ที่พิเศษเหนือปกติที่เราอาจพึ่งพาเมื่อเรามีทุกข์ หลวงปู่ติชนัทฮันห์กล่าวไว้ว่า ปาฏิหาริย์นั้นไม่ใช่เรื่องการเหาะได้หรือเดินบนผิวน้ำได้ แต่มันคือการมีสติรู้อยู่ในปัจจุบันทุกอิริยาบถ แล้วเราจะเห็นว่า รอบตัวเรานั้นชีวิตก่อเกิดปาฏิหาริย์มากมาย แก้วน้ำใบหนึ่ง แสงแห่งดวงตะวัน ใบไม้ หนอน ดอกไม้ เสียงหัวเราะ สายฝน ถ้าเรามีชีวิตอยู่ในความตระหนักรู้ มันก็ง่ายดายที่เราจะมองเห็นปาฏิหาริย์ในทุกหนทุกแห่ง ปาฏิหาริย์แห่งสติก็คือ อันดับแรกเธอดำรงอยู่ณขณะนี้ การดำรงอยู่ณขณะนี้อย่างแท้จริงเป็นสิ่งสำคัญมาก ดำรงอยู่ขณะนี้เพื่อตนเอง และเพื่อคนที่เธอรัก เธอจะรักได้อย่างไร หากเธอไม่ได้ดำรงอยู่ณขณะนี้ เงื่อนไขที่เป็นรากฐานแห่งความรักก็คือ การมีอยู่ของตัวเธอ เพื่อที่จะรัก เธอต้องดำรงอยู่ณขณะนี้ นี่เป็นสิ่งแน่นอนทีเดียว โชคดียิ่งนัก ที่การดำรงอยู่ณขณะนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องยากที่จะทำได้ เพียงหายใจและละทิ้งความคิด หรือการวางแผนก็นับว่าพอแล้ว แค่หวนกลับคืนสู่ตัวเธอ ใส่ใจกับลมหายใจและรอยยิ้ม เธอดำรงอยู่ณที่นี่ ทั้งกายและใจพร้อมๆกัน เธอดำรงอยู่ณขณะนี้ มีชีวิตชีวาอย่างเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ นี่แหละคือปาฏิหาริย์ ความรัก ในแง่มุมของความรักและความสัมพันธ์ หลวงปู่ติชนัทฮันห์ ได้อธิบายไว้อย่างงดงาม เปิดกว้าง และเข้าใจง่ายสำหรับคนร่วมสมัยดังนี้ ความรักนั้นคือความลึกซึ้ง ความงดงามสมบูรณ์ไม่แบ่งแยก คือการประสานกันของกายและของจิตวิญญาณ ความรักที่แท้จริงประกอบด้วยความเคารพ ความเคารพเป็นสิ่งหนึ่งแห่งองค์ประกอบอันสำคัญสูงสุด ด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และความรัก ลำพังนั้นความปรารถนาเฉยๆ ไม่ใช่ความรัก หากปราศจากความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของจิตวิญญาณ การพบกันก็อาจเป็นการแบ่งแยก การขยายความกว้างของความแตกต่าง และการก่อเกิดความทุกข์อันมากมาย ความรักนั้นเป็นความรับผิดชอบอย่างยิ่ง มันมีความห่วงใยอยู่ภายใน รวมทั้งการเกี่ยวพันถึงความเต็มใจ และความสามารถในการเข้าใจและการทำให้ผู้อื่นมีความสุข ในความรักที่แท้จริง ความสุขไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัว หากว่าผู้อื่นไม่มีความสุข มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีความสุข ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่อาจเป็นไปได้ หากปราศจากระดับของความสงบและสันติสุขในใจและในกายของเรา ความลุ่มหลงและความตื่นเต้นนั้น มีองค์ประกอบของความไม่สงบรบกวนอยู่ภายใน ความรักที่แท้จริงนั้นเป็นขั้นตอนของการเรียนรู้และปฏิบัติ อันจะนำมาซึ่งองค์ประกอบต่างๆของความสงบและความสุขยิ่งขึ้น มองอย่างลึกซึ้ง เมื่อใครบางคนมากล่าวร้ายหรือทำร้ายเรา โดยทั่วไปแล้วเรามักจะโต้ตอบหรือเก็บข่มอารมณ์ไว้ ซึ่งล้วนไม่เป็นผลดีอันยั่งยืน ในเรื่องนี้หลวงปู่ติชนัทฮันห์สอนให้เรามองลงไปอย่างลึกซึ้ง ในผู้ที่มาทำร้ายเรา เพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจ มีความกรุณาและเยียวยาความเจ็บปวดทั้งของเราและเขาได้ หลวงปู่ติชนัทฮันห์ได้กล่าวไว้ว่า บางครา คนที่เรารัก ลูกๆของเรา คู่ครองของเรา หรือพ่อแม่ของเรา อาจกล่าวบางสิ่งที่รุนแรง และทำให้เราเจ็บปวดและโกรธเคือง เราคิดว่าตัวเราเท่านั้นที่เป็นทุกข์ แต่คนอื่นก็กำลังเป็นทุกข์เช่นเดียวกัน หากเขาผู้นั้นไม่เป็นทุกข์ เขาก็คงไม่กล่าวหรือกระทำออกมาด้วยความโกรธ คนที่เรารักเหล่านั้นล้วนไม่รู้หนทางออกจากความทุกข์ของเขา นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาถ่ายทอดโทสะและความรุนแรงของเขามาสู่เรา ฉันขอให้เราทุกคนฝึกความสงบและรวมจิตใจของเรา หมั่นรดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาและความกรุณา ซึ่งมีอยู่ในตัวเรา หากเราทำได้เช่นนี้ เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอันสงบสุขแท้จริงขึ้นได้ น้อมนำคำสอนหัวใจตื่นรู้ของหลวงปู่ติชนัทฮันห์ สาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก www.newheartawaken.com ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดหัวใจตื่นรู้ให้ผู้ฟังได้เลือกและนำไปใช้ปฏิบัติได้อย่างมีความสุข ความสงบ และความเบิกบานในชีวิต ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ